สวัสดีค่ะ พี่เฟรมนะคะ ติวเตอร์จากสถาบัน The Home Tutor ค่ะ จากคราวที่แล้วนะคะที่เราพูดกันไปถึง part of speech นะคะ วันนี้เราจะมาลง detail ในแต่ละหัวข้อของ part of speech กันค่ะ ภายในเวลา ห้า นาที จับเวลาเลยค่ะ อ่ะสำหรับ noun นะคะ noun แปลว่าคำนาม อย่างที่เคยบอกนะคะ noun ก็คือชื่อเรียกของทุกอย่างรอบตัวเรา กล้อง ประตู กระดาน กระดานภาษาอังกฤษคือ whiteboard ใช่ไหมคะ มีอะไรอีก marker มีอะไรอีก telephone นะคะ อันนี้เป็นคำนามหมดเลยนะคะ ทีนี้หลักๆของคำนามของภาษาอังกฤษที่จะต่างกับภาษาไทยนะคะ ก็คือคำนามภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการแบ่งเป็น uncountable นะคะ ก็คือ count แปลว่านับ เติม un เข้าไป แปลว่า ไม่นับ ไม่ใช่นะคะ นับไม่ได้ นับไม่ได้ ส่วน countable ก็คือนับได้นะคะ มาจาก count ที่แปลว่านับกับ able ที่แปลว่าสามารถนะคะ นับได้ ทีนี้แบบไหนถึงเรียกว่านับได้ แบบไหนถึงเรียกว่านับไม่ได้นะคะคำนามที่นับไม่ได้ก็คือเราไม่สามารถแยกมันออกมาเป็นชิ้นเป็นอันได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น liquid liquid ก็คือของเหลวนะคะอ่าอย่างเช่น water แบบนี้นับไม่ได้ เพราะเราต้องหาภาชนะมาใส่ให้ water เวลาเราจะบอกว่าน้ำหนึ่งแก้ว เราก็จะไม่บอกว่า one water two water เราก็จะบอกว่า one uh, a glass of water หรือถ้ามีสองแก้วนะคะ ก็จะเป็น two glasses of water อ่าสังเกตว่า glass ถ้ามีสองแก้วเนี่ย จะมีการเติม es เกิดขึ้น เพราะแก้วเนี่ย เป็นคำนามที่ countable ก็คือนับได้นะคะ ส่วน water เห็นไหมคะ จะไม่เปลี่ยน เพราะว่านับไม่ได้ ต้องหาภาชนะหรือหาหน่วยมารองรับ เพราะฉะนั้นถ้าจะสังเกตง่ายๆว่าคำไหนเป็น countable คำไหนเป็น uncountable ก็อาจจะดูได้ว่าคำนั้นเนี่ยเราต้องหา unit มารับมันหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าเป็นอย่างฝั่ง countable มันก็จะแบ่งเป็น singular กับ plural singular ก็คือมีอยู่หนึ่ง ส่วน plural พหูพจน์ เออลืมบอก singular singular เอกพจน์นะคะ เอกพจน์ แต่ก็คือแปลว่ามีอยู่หนึ่ง ส่วน plural พหูพจน์ก็คือมากกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะยกตัวอย่าง singular หนึ่งคำเนาะ อย่างเช่นคำว่า box ที่แปลว่า กล่อง กล่องหนึ่งกล่องก็คือ a box ถ้ากล่องมากกว่าหนึ่งเช่นสองหรือสาม three Boxes เติม es เข้าไปได้เลย ไม่ต้องเพราะว่าเราสามารถนับกล่องเป็นกล่องๆได้เลย ภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกับของเราที่บอกว่ามีกล่องอยู่สองกล่อง คือของเรามันมีหน่วยทั้ง countable กับ uncountable แต่ของเขาเนี่ยจะมีหน่วยเฉพาะของ uncountable เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น three boxes ก็เป็นตัว box เนี่ยก็จะเป็น countable สามกล่องอย่างนี้ อีกอันนึงอย่างเช่นคำว่า elephant ช้างหนึ่งตัว อ่า elephant ทีนี้ถ้ามีช้างสี่ตัว four elephant เขาก็จะเขียนว่า เติม s เนาะสี่ช้าง ช้างสี่ตัวเขาเขียนว่าสี่ช้าง มันจะไม่มีคำว่าตัวในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นคำนามที่เป็น countable ของภาษาอังกฤษเนี่ย จะไม่มี unit แต่ถ้าเป็น uncountable เนี่ย จะมี unit แต่อย่างบางคำก็ไม่มี unit นะคะ countable นอกจากพวก liquid แล้วก็จะมีพวกที่เป็น abstract ก็คือนามธรรม เช่นคำว่า beauty ความสวย ความสวย <laughs> หรือ subject วิชาต่างๆ เช่น อ่า เขียนไม่พอ science นะคะ science อย่างเงี้ย นับไม่ได้ sport อะไรดี football ก็ถือว่าเป็น นับไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปนับทำไมเนาะ หลายฟุตบอลคืออะไรไม่มีนะคะ language อ่า ไทย Japanese อะไรเงี้ยก็นับไม่ได้ disease โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็ถือว่าเป็น uncountable noun นะคะ อีกอันนึงลืม พวกอะไรก็ตามที่ tiny มากๆ เช่น อ่า rice คงไม่มีใครมานั่งนับข้าวเป็นเม็ดๆนะคะ sugar น้ำตาล อย่างเงี้ยค่ะ sand พวกนี้ก็ถือว่าเป็น uncountable noun นะคะ เพราะว่าเวลาเราจะบอกว่าน้ำตาล เราก็ต้องบอกว่าน้ำตาลกี่ช้อนใช่ไหมคะ a spoon of sugar ไม่มีการใส่ s ที่ uncountable นะคะ หรือบางอันสมมุติว่าอย่างคำว่า paper นี่เราจะสับสนว่า อ้าว ก็ paper มันก็เป็นแผ่นๆไง ทำไมนับไม่ได้ แต่นึกดูเวลาเราเจอคำว่า paper เขาจะไม่ใช้คำว่า papers เขาจะใช้คำว่า a piece Of paper เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามันเป็น uncountable noun นะคะ เพราะว่ามันมีการใช้ unit แต่มันก็จะมีคำนามบางคำที่เป็นได้ทั้ง countable แล้วก็คำ uncountable ขึ้นอยู่กับว่าประโยคนั้นเนี่ยมันแปลว่าอะไร ยกตัวอย่างเช่นคำว่า time time เนี่ยถ้าแปลว่าเวลา จะถือว่าเป็น uncountable เพราะว่าเป็น abstract เป็นนามธรรม เวลาวัดนับไม่ได้ เราจะบอกเวลาก็อย่างเช่น uh what time is it กี่โมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้า time ที่แปลว่าครั้ง เช่น today I อะไรดีวะ I eat three times วันนี้กินมาสามครั้งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ uh, three times ที่แปลว่าสามครั้งเนี่ย time ก็สามารถเติม s ได้ถือว่าเป็นฝั่งของ countable พอจะเข้าใจกันไหมคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ไม่รู้ว่าใช้เวลาไปเกินหรือเปล่า ยังไงถ้ามีคำติชมอะไรนะคะ สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ